สวัสดีครับ เจอกันกับผมกิตตินะครับนะ วันนี้ เข้าสวนครัวครับผม รอบๆรั้วบ้านนี่แหละนะ จะมาทำกิจกรรมอะไรเนี่ย <laughs> ในวันที่เรา ออกจากบ้านไม่ได้นะครับนะ ในวันที่เราต้องรับผิดชอบตัวเองและสังคม ต้องหากิจกรรมทำนะครับ นี่เป็นต้น มะเขือนะครับ ต้นมะเขือเปราะ ผมเพาะแบบคนมักง่ายนะครับ <laughs> วานวานเมล็ดลงใน กล่องโฟมนะครับ กล่อง อาหารแช่เย็นที่เหลือๆก็มาทำเป็นที่เพาะ ผักเพาะผลไม้นะครับนะ ทีนี้มันเยอะทีเนี้ย มันหนาแน่นแล้ว จะเอาลงถุงเอาลงกระถางนะ ก็ วันนี้นะครับ กิจกรรมวันนี้ นอกเหนือจากการคำนวณตัวเลขแล้ว ตอนเช้าผมก็จะ ทำเจ้านี่ก่อนนะครับ เอาต้นกล้ามะเขือลงกระถางนะครับ เท่าที่จะมีได้หาได้นะ กระถางก็มีทั้งเก่าทั้งใหม่นะครับ นี่คือ บริเวณสวนครัว นะครับ เล็กๆ ฝั่งทางทิศตะวันออกของบ้าน มันก็อีกฝั่งหนึ่งฝั่งทางทิศตะวันตกก็จะมีนะครับ อ่าต้นต้นกะเพรานี่ก็เกิดจากการปักชำ นะครับ น่าสงสารแต่สะระแหน่นี่แหละชำแล้วประมาณสองอาทิตย์ แสดงว่ารอดแล้วแหละนะครับ ผมไม่ได้ทำโรงเรือนนะ เดี๋ยวก่อนจะไป ย้ายต้นกล้ามะเขือเปราะนะครับ ลงกระถาง ขอนำเสนอก่อน นี่นะครับ รอดแล้วแหละ ผมชำเสร็จแล้วผมก็ทิ้งไว้ใต้ก๊อกน้ำนะครับนะ พอตรงนี้น้ำมันซึมมันรั่ว <laughs> มันชุ่มชื่นดี คงจะรอดนะครับ ตรงนี้เป็นถุง ถุงอาหารสัตว์นะครับ ถุงอาหารแมวนะครับ ผมก็จะลงมะเขือ มะเขือเทศราชินีนะครับเนี่ย ที่เป็นลูกเล็กๆแดงๆนะเขียวๆแล้วเนาะ เวลามัน โตมันจะเลื้อย ผมจะวางแผนให้เขาเลื้อยขึ้น ตรงไม้พะเลทที่ผมมาวาง ยึดติดไว้กับกำแพงบ้านนะเนาะ ความคิดผมนี่ กะว่าจะให้มันเลื้อย เต็มหน้า พาเลทเนี่ยนะครับ เด็ดใบออก ตัดแต่งใบให้เหลือแต่ลูกแดงๆเขียวๆนะครับ เต็มหน้าเนี้ย คงสวยงามน่าดู <laughs> นะ ถ้ามันรอดนะ ถุงนี้กำลังงอกนะครับนะ จริงๆแล้วมะเขือเทศเนี่ย ผมก็ปลูกไว้อย่างที่ผมเคยทำคลิปให้ดูนะครับ ก่อนหน้านี้นานแล้วแหละเนาะ นั่นแหละลูกเล็กๆแดงๆนั่นแหละ เวลามันเลื้อยเนาะมันเป็น มันไม่ใช่เถาแต่มันมันจะคล้ายๆเถาวัลย์นะเนาะมันเลื้อยแล้วมันยาว ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับแล้วลูกก็ดกมาก น้ำหมัก อันนี้ต้น ส้มส้มสาอะไรประมาณนั้นแหละ <laughs> ได้ลูกของ เพื่อนบ้านเขาแบ่งลูกมาให้ทานนะครับ ก็เลยเพาะไว้ในถุง เพาะไว้หลายถุงอยู่ เหลืออยู่แค่นี้ นี่นี่ก็มะเขือเทศ เชอรี่นะครับเนี่ย อันนี้ผม อันนี้เกิดจากการ ผมคัดเอาเมล็ดมานะพวกนี้เมล็ดรีบเมล็ดลีบนะครับนะ ผมก็หว่านทิ้งตามกระถางนี่แหละ แล้วเขาก็งอกได้ด้วย ส่วนตัวนี้เป็น กุ้ยช่ายนะครับผักแป้นครับผักแป้นบ้านผม เห็ดสมผัก กุ้ยช่ายดองเนี่ยแซ่บหลายกินกับตำบักหุ่ง นะครับ โอเคโอเคนะครับคลิปนี้ขอเวลาสี่นาทีนะครับเดี๋ยว ส่วนการ เอามะเขือเปาะลงกระถางเนี่ยเดี๋ยวจะทำอีกคลิปแยกนะครับ โอเคสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ นี่พื้นที่ตรงเนี้ยนะครับ ยังไม่เป็นระเบียบเลย ประมาณ หนึ่งคูณหนึ่งเมตรนะครับหนึ่งตารางเมตร <laughs> รกๆสักหน่อยนะครับผม เดี๋ยว ผมขออนุญาต ย้ายต้นกล้านะครับ สวัสดีครับ